สวัสดีนะครับเพื่อนๆผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ komzaracing ช่วง diy นะครับ ก็วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพูดถึงตัว Step Up นะครับ Step Up ไฟ 12 โวลต์ เป็น 24 โวลต์นะครับผม ก็ Step Up ที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับก็จะเป็น Step Up ที่ซื้อมาจากแอปส้มนะครับ จะเป็น ตัวนี้นะครับ ไม่แกะนะครับ ในจะเป็น Step Up ตัวนี้นะครับสเปคที่ผมซื้อมาตรงนี้เขาบอกไว้ว่า เป็น 400 วัตต์นะครับ รับที่ 15 แอมป์เนาะ Step Up Boost นะครับ Driver 8.5 ถึง 50 โวลต์นะครับแล้วก็ ชาร์จแรงดันไฟ step module นะครับ ก็ตัวนี้ซื้อจากแอปส้มเนี่ยนะครับจะให้ดูนี่นะครับ ตัวละ 145 บาทนะครับผมซื้อมาจากแอปส้ม ก็ หาซื้อได้นะครับราคาไม่แพงมากนะครับ นี่นะครับ Step Up ก็รายละเอียดตามนี้เลย ก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างรายละเอียดเขา ก็บอกไว้เพิ่มเติมนะครับปึ๊บ ก็เป็น Step Up นะครับ 400 วัตต์ Step Up 400 วัตต์นะครับ Step Up Boost Converter แรงจ่ายไฟกระแสไฟคงที่นะครับ LED Driver 8.5 ถึง 50 โวลต์ 10 ถึง 60 โวลต์รุ่นปรับได้นะครับแต่ทางร้านบอกว่าร้านปรับมาให้แล้วประมาณอยู่ที่ 21 โวลต์เอ้ยไม่ใช่ 23 ไม่เกิน 24 โวลต์นะครับอันนี้ผมแชทสอบถามร้านได้แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวเจ้า Step Up ตัวนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแผงตัววงจรต่างๆเนาะแล้วก็มีฟิวส์นะครับ มีฟิวส์ด้วย ก็มีฟิวส์ด้วยนะครับตัวนี้ ฟิวส์นะครับฟิวส์ นี่นะครับ ฟิวส์จะอยู่ตรงนี้เนาะ นี่นะครับเลเซอร์แดงๆที่ผมชี้ เลเซอร์มันรบกวนไปหน่อยชี้มือดีกว่า นะครับนี่นะครับสีฟ้าจะเป็นฟิวส์น่าจะเป็นฟิวส์ที่ 15 แอมป์ครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะมีสัญลักษณ์บวกเอานะครับบวกลบ บวกลบนะครับ output แล้วก็ input ใส่แบตเตอรี่จากแบตนะครับ ก็จะเป็นบวกกับลบนะครับ บวกกับลบ ไอ้คาปาแต่นี่ผมมองว่าโมได้นะอันนี้ ภาคนี้มันให้มา220 UF 63 โวลต์นะครับ น่าจะโมได้นะ ลองโมดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าใครอยากให้โมเดี๋ยวติดตามไว้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมจะโมให้ดู อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ร้านเขาบอกมีคู่มือให้ปรับอยู่นะครับเนี่ย ปรับกระแสได้ถึง60โวลต์นะครับนี่ ปรับได้60โวลต์แต่ว่า ตัวนี้เราจะใช้ กับตัว แอมป์บลูทูธ24 โวลต์นะครับเราก็ไม่ปรับนะครับถ้าสำหรับใครที่ไม่มีความชำนาญและเชี่ยวชาญก็ไม่ต้องปรับนะครับซื้อมาแบบนี้ก็ใช้ได้เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเช็คกระแสว่าแปลงได้จริงไหมนะครับ ก็ตัวที่ผมต่อไปแล้วจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมต่อไปแล้ว ปึ๊บโอเค ผมต่อจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ 12 แอมป์มาแล้ว ก็ขั้ว ที่ต่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับบวกลบ ฝั่งอินนะครับ สายแดงแบตเตอรี่เข้าบวกนะครับสายดำเข้าลบเนาะโอเค อันนี้ก็ไฟก็วิ่งมาแล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาเช็คตัว กระแส โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องเช็ค ตัวแบตเตอรี่ให้ทุกท่านดูก่อนนะครับว่าไฟมันมาเท่าไหร่ครับแบตเตอรี่ตัวนี้ของผม โอเค ก็ ใช้ตัวมิเตอร์วัดไฟนะครับสำหรับวัดแบตก็มันไม่เกิน 12 โวลต์นะครับผมก็ปรับมาที่ 20 โวลต์นะครับแล้วก็ดำแดงนะครับจิ้มไปเลย เนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูที่ตัว หน้าจอมอนิเตอร์นะครับ ปึ๊บโอเคนะครับมอนิเตอร์วิ่งอยู่ที่ ตัวนี้นะครับ มือไม่นิ่งโอเค มือผมไม่นิ่งมือไม่นิ่งเดี๋ยวก่อน โอเคนิ่งแล้วนะครับตัวนี้อยู่ ที่ 13.17 นะครับ 13.17 โวลต์นะครับโอเค ก็หลังจากที่เราต่อ ตัว Step Up นะครับเราก็จะมาทดสอบ ตัว Step Up ของเราว่าหลังจากที่ ต่อจากแบตเตอรี่เข้ามาแล้ว วัด Step Up ไฟออกมาเท่าไหร่ก็จะมี2ฝั่งเหมือนเดิมนะครับฝั่ง เอานะครับบวกกับลบนะครับ แล้วก็ test ได้จิ้มเข้าไปเลย ปึ๊บ ตัวนี้มันจะเป็น มากกว่า 20 โวลต์นะครับเราก็ปรับ ตัว มิเตอร์วัดไฟเรามาที่ 200 โวลต์ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเยอะกว่า 20 โวลต์แล้วมันจะได้ไม่ error นะครับ โอเค แล้วก็เรามา test ใหม่กันดูเมื่อกี้มันไม่ขึ้นเนาะ โอ้จิ้มไปบวกกับลบ มาแล้วนะครับ ไฟ step up นะครับแปลงได้อยู่ที่ 23.1 นะครับก็ตรงนี้ปรับได้นะครับแต่ถ้าใช้แอมป์บลูทูธ24 โวลต์ก็ไม่ควรจะเกิน 24 โวลต์นะครับตรงนี้มา 23 ก็ถือว่า มาเต็มนะครับ วิธีการปรับก็ตัวนี้ครับเขาจะมีวิธี บอกในคู่มืออยู่นะครับ วิธีการปรับให้มันเพิ่มขึ้น ตัวเนี้ยหมุนซ้ายหมุนขวานะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองปรับนะหรือว่าจะลองปรับให้เพื่อนๆดู ยังไม่ปรับดีกว่านะครับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมโมตัวเนี้ยผมจะโมตัวนี้แล้วเราก็ลองปรับดู ว่ามันจะได้ที่กระแสเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็คือสำหรับคนที่ซื้อมาใช้งานแล้วก็ไม่ได้โมไม่ได้ทำอะไรแล้วไม่อยากปรับอะไรมากมายนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลย ก็แนะนำเป็นตัวนี้อยู่นะครับ ราคา145 บาท400 วัตต์นะครับตัวนี้ ร้านบอกว่า400 วัตต์เนาะไม่รู้จะถึงหรือเปล่าแต่ก็น่าจะถึงนะครับวัสดุอุปกรณ์ใช้ ก็ดูดีแข็งแรงนะครับผม ก็สำหรับลิงก์สั่งซื้อเดี๋ยวผมจะก๊อปมาให้ไว้ข้างใต้คลิปนะครับ ก็ใครสนใจก็กดที่ลิงก์ได้เลยอันนี้ผมไม่ได้เป็นหน้าม้าหรือว่าไม่ได้เป็นมีดีลอะไรกับร้านนะครับผมซื้อมาใช้เองนะครับแล้วก็อยากแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมรับรู้กันไปด้วยพร้อมๆกันนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ สรุปว่าใช้งานได้นะครับตั้งแต่ดูยังไม่ร้อนนะ ยังไม่ร้อนหรือว่ายังไม่มีการใช้งาน โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามช่องkomzaracing ช่วง diy ด้วยนะครับผมเพราะว่าคลิปหน้าผมจะมีการโมตัวนี้ให้นะครับจะเปลี่ยน เป็นตัวนี้มัน400 กว่า UF เองผมจะเปลี่ยนประมาณ 10,000 ถึง 30,000 UF นะครับเพื่อจะเพิ่ม ตัวภาคจ่ายไฟให้สม่ำเสมอมากขึ้นนะครับตัวนี้ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผมมีผลมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับช่วง DIY นะครับผมจากของช่องkomzaracing ก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ